โอ้พระเจ้านี่มันของหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย วี เอส เหรอวะ หากระเป๋าก่อน พีก็ศูนย์รูทหมด โอ้โห
เปิดไฟดิ
มีคนอยู่หน้าผมคนหนึ่ง ตายไหมครับ
แล้วเราเตรียมมอเตอร์ไซค์ไปเหรอ เตรียมมอเตอร์ไซค์ไปเหรอ
ก็คือ